จากดำริของใครคนหนึ่ง ผู้ปรารถนาให้ธรรมะเผยแผ่ไปได้หลากหลายภาษา
จึงเกิดเป็นเวทีที่เด็กธรรมดาได้เปล่งเสียง Change the World Speech Contest
Change the World Speech Contest
やっと目を覚ましたかい。
โครงการนี้น่ะเหรอ เต็มไปด้วยบททดสอบที่ทำให้เราเติบโต เพราะต้องรับสายโทรศัพท์นับร้อย
ต้องคอยตรวจคลิปผู้เข้าประกวดนับพัน หามรุ่งหามค่ำ มันเยอะมาก
บางครั้งก็ต้องทำงานถึงขั้นร่างพัง แต่ต่อให้พังแค่ไหน
พวกเราก็มุ่งมั่นทำงานพระศาสนาอย่างเต็มกำลัง ประสานงานติดต่อขอสถานที่จัดประกวดที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จนสำเร็จ
ไม่ว่าจะมีความท้าทายเข้ามาในรูปแบบไหน เราก็จะก้าวผ่านมันไป ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้
君の前前前世から僕は君を探し始めたよ。その不吉祥な笑い方をめがけてやってきたんだよ。
นี่เข็มกลัดที่เราได้สั่งทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่สอง
ต่อให้แก้โปรแกรมจนเช้าเราก็ไม่หวั่น
ขอเพียงได้ถ่ายทอดธรรมะผ่านสุนทรพจน์ ส่งไปถึงใจของเยาวชน แค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้ว Change the World Speech Contest
Change the World Speech Contest.